สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ วันนี้ขุมทรัพย์ก็หายากนิดนึงนะครับ <laughs> ได้มาไม่กี่องค์นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้น้อยได้มากก็ผมก็จะพยายามมานะครับ มาพอได้มาพูดคุยพอได้มาเจอกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะในการดูพระในการ เล่นพระ นะครับหรือว่าเล่นของเก่าเล่นอะไรก็ช่าง นะครับ ทุกอย่างก็ จะมีองค์ประกอบของเขาก็พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับ แล้วก็บวกกับประสบการณ์นะบวกกับประสบการณ์ที่เราเคยเห็นของ นะครับ ที่เราเคยสัมผัสเคยเห็นอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ คลิปที่ผมมาถ่ายทำให้ดูเนี่ยนะฮะ ผมแจ้งก่อนว่าณปัจจุบันนี้ ผมทำเพื่อ ความบันเทิงนะครับทำเพื่อให้หลายๆท่านดู นะครับว่า พระองค์อย่างนี้เขาเรียกว่าพระอะไร นะครับเนื้ออะไรเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้น นะครับ ฉะนั้นก็เลยผมก็เลยอาจจะ ยังไม่ได้ เปิด ให้เช่าทาง YouTube นะครับผมออกตัวก่อนเนาะนะครับหลายๆท่านถามมานะครับหลายๆท่านถามมานะครับว่าองค์นั้นเท่าไหร่องค์นี้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งผมขายผ้าทุกวันนะครับผมขายทุกวันฉะนั้นบางครั้งก็ไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ แต่ถ้าสงสัยอะไรมีปัญหาอะไรต้องการสอบถามผมก็สอบถามมาได้นะครับทาง Facebook นะฮะสอบถามมาได้ นะครับเนาะ ไม่ยากหรือจะคอมเมนต์ มาทางช่อง YouTube ก็ได้เอาที่ท่านสะดวกแหละนะฮะ นะครับอ่ะก็อย่างไรแล้วนะฮะไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับ <coughs> ได้พระมากี่องค์วันนี้ <laughs> ได้พระมา3 องค์นะ <laughs> องค์นี้เป็นงานเลี่ยมทอง ผมพูดตรงๆเลยนะครับคืออย่างนี้ก็ซื้อเลี่ยมทองมาเป็นเลี่ยมทองเก่า นะครับเป็นเลี่ยมทองเก่าทองทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะราคาค่อนข้างที่จะแพง ถามว่าองค์นี้สมบูรณ์ไหมนะฮะทองก็ไม่ได้สมบูรณ์หรอกครับแผ่นหลังไม่มี นะครับแผ่นหลังไม่มีแต่ก็ต้องซื้อฮะก็ต้องซื้อนะครับเพราะอย่างน้อยเป็นทอง นะครับอย่างน้อยก็คือเป็นทองแท้ นะครับพวกนี้ก็ช่างเป็นกรรมนะครับเขาก็ช่างเป็นกรรมขายกันเป็นกรรม นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ช่างหรอกผมก็ตีราคาซื้อมาเลยนะครับก็ประมาณเอาประมาณว่าน่าจะอยู่ เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ นะครับในการเล่นพระเนี่ยนะฮะเราต้องดูให้ได้นะฮะ พระเลี่ยมทองพระเลี่ยมเงินพระเลี่ยมนาค นะครับ ถ้าสงสัยถ้าอะไรอย่างบางทีเราเห็นอุ้ยทำไมทองอันนี้ดูแบบ แปลกๆอะไรเงี้ยซื้อไม่ได้นะฮะ นะครับยกเว้นซื้อกันแล้ว เราอาจจะรู้จักกันอาจจะไว้ใจกันแต่ถ้าจะให้ดีก็ถ้าไม่ชัวร์นี่ซื้อไม่ได้นะผมบอกออกตัวก่อน นะครับ ฉะนั้นการดูทองดูเงินเนี่ยถ้าเราพอมีประสบการณ์เนี่ยมันดูไม่ยากนะดูไม่ยากอย่างนี้ดูง่ายทองมันนี้ดูง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นทองที่แกะ เหมือนกับเป็นงานเงินแล้วเราแกะอย่างเงี้ยนะครับ นะคือถ้าเรา เขาเรียกว่าไงล่ะถ้าเราแบบไม่เชี่ยวมากนะครับบางทีก็ต้องระวังนิดนึง นะครับบางทีก็ต้องระวังนิดนึงนะครับพวกงานแกะบางทีเขา พวกเอางานไปชุบอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกันนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกัน นะครับเพราะว่าเขาจะไม่ไอ้นี่หรอกฮะนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหากันเนาะส่วนใหญ่ซื้อขายก็เห็นหน้ากันประจำมาแหละ นะครับอย่างองค์นี้ ก็เป็นพระปิดตามหาอุดนะฮะหลวงพ่อดี นะครับอย่างนี้หลวงพ่อดีครับพวกนี้เป็นพิมพ์ข้าวต้มมัด นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกพิมพ์ ข้าวต้มมัด นะหลวงพ่อดีบ้านยางนะครับนครปฐมองค์นี้เลี่ยมเงินฮะองค์นี้เลี่ยมเงิน หลวงพ่อดีท่านเป็นพระ เกจิยุคเก่า นะครับท่านเป็นพระเกจิยุคเก่านะเป็นพระเขาเรียกอะไรล่ะ ท่านเป็นคณาจารย์ยุคเก่าของเมืองนครปฐม นะครับที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากครับพิมพ์ข้าวต้มมัดนี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะฮะนี่เป็นเนื้อเมฆพัด นะครับพุทธคุณก็แน่นอนฮะนะครับคงกระพันชาตรีนะฮะ นะครับแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมด้วยนะจะอยู่ในชุดเบญจภาคีนะฮะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดของเมืองไทย ชุดเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเมืองไทยมีอะไรบ้าง นะครับ เนื้อเมฆพัดนี่ก็เป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะก็เป็นการเล่นแร่แปรธาตุอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับพระเกจิยุคสมัยโบราณนะฮะ นะครับชอบมากเลยในการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย นะครับ เนื้อเมฆพัดของเมืองไทยก็จะประกอบไปด้วยใครบ้างนะก็หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ นะครับ หลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินแล้วก็หลวงพ่อชูวัดบางป่า นะครับองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะฮะ นะครับ คือหลวงพ่อดีวัดบ้านยาง เนื้อเมฆพัดแล้วก็จานแล้วก็ปิดทองเก่าแล้วก็จานเต็มองค์เลย นะครับปิดทองเก่าแล้วก็จานเต็มองค์แล้วก็เลี่ยมเงินองค์นี้เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับสุดยอดนะครับทั้งคงกระพันชาตรีทั้งเมตตามหานิยม นะฮะ ส่วนนี้ นี่เป็นเต่า นะครับ เหรียญเต่าเล็ก นะฮะเหรียญเต่าเล็ก หลังหนุมานเชิญธงนะครับ หลวงพ่อเปิ่น นะครับเหรียญเต่าเล็กหลังหนุมานเชิญธงหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม นะครับนี่ก็พระแท้ฮะนี่ก็พระแท้นะครับแล้วก็เลี่ยมเงินสวยๆเลย นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็ก นะฮะหลวงพ่อเปิ่นดีไหมโอ้โหหลวงพ่อเปิ่นนี่ก็สุดยอดนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อเปิ่นบางพระ นะครับในการเล่นหาพระนี่นะฮะนี่เป็นเต่าเล็กนะครับเหรียญเต่าเล็กหลังหนุมานเชิญธงพ่อเปิ่นเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับนี่ก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้เหมือนกันอีกองค์หนึ่งนะครับวันนี้ได้พระมากี่องค์เองเลี่ยมเงิน2องค์เลี่ยมทององค์หนึ่ง นะครับส่วนองค์นี้ผมได้มาแต่เมื่อคืนละ หลวงปู่บุญนะฮะหลวงปู่บุญวัดปอแดงนะครับจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้ นะครับ รุ่นพิเศษปี60นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะฮะแล้วก็ ลงยานะครับลงยาก็จะมีลงยาสีแดงกับลงยาสีเหลือง แล้วองค์นี้เป็นหน้ากาก นะครับองค์นี้เป็นหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากทองคำ นะครับองค์นี้เป็นหน้ากากทองนะฮะเป็นหน้ากากทองคำนะครับทองแท้ๆนี่นะครับนะฮะเป็นทองแท้ๆนี่แหละ นะครับพวกหน้ากากทองพวกหน้ากากเงินนะฮะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ทาง เขาจะสร้างออกมานะครับถ้าอย่างนี้ก็เป็นหน้ากากทองหลวงปู่บุญวัดปอแดงนะครับสวนนิพพานนะจังหวัดนครราชสีมา นะครับท่านก็เป็นเกจิที่ค่อนข้างจะมีเมตตามากนะฮะเป็นเกจิที่ค่อนข้างจะมีเมตตามาก นะครับสุดยอดเหมือนกันนะหลวงปู่บุญเนี่ยนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะในเขตจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยถือว่าท่านมีชื่อเสียงค่อนข้างจะโด่งดัง นะครับองค์นี้เป็นเหรียญนิยมแก้ไข องค์นี้เป็นเหรียญพิเศษนะฮะเหรียญรุ่นพิเศษนะครับเหรียญรุ่นพิเศษ นะครับเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินลงยานะครับแล้วก็ หน้ากากนะครับหน้ากากทองคำแท้ นะครับปี60นะฮะ สวยดีนะครับสวยดีครับ ส่วนองค์นี้ปกติผมก็ห้อยอยู่นะครับแต่ก็ พอดี ถอดออกนะฮะ หลวงพ่อรวยนะครับผมเคยเอาให้ชมแล้วหลวงพ่อรวยเนี่ย นะครับที่ผมถืออยู่นี่คือเหรียญไตรมาส เหรียญไตรมาส5995นะครับ เนื้อนวโลหะ นะครับหลวงพ่อรวยเนี่ยฟังชื่อนี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ นะครับหลวงพ่อรวย ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เด่น นะฮะมีเมตตานะครับเมตตามหานิยม นะท่านเป็นเกจิที่ในยุค ก่อนที่ท่านจะมรณะนี่นะมีชื่อเสียงที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังมาก นะครับหลวงพ่อรวย นะครับก็ต้องถือว่าพระเครื่องท่านนี่มีราคาค่อนข้างมากนะฮะ นะครับ น่าใช้นะน่าใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหรียญพวกเลสหรือเป็นอะไรก็ช่างนะฮะนะครับหลายๆท่านนะฮะที่เขาได้ใช้กันผมก็มีเหรียญนี้แหละครับที่ห้อยอยู่นานหน่อยนะฮะก็จะมีเหรียญพ่อรวยเหรียญนี้แหละ นะครับเหรียญไตรมาสนะเหรียญไตรมาส5995นะครับ เนื้อนวโลหะ นะครับเลขข้างหลังนี่เคยออก รางวัลอยู่นะ แต่ <laughs> ผมไม่ได้ซื้อหรอกครับ นะครับผมไม่ใช่คนเล่นอย่างนั้นนะครับผมไม่ใช่คนเล่นนะ แต่ถ้าคนเล่นก็ชอบเล่นอยู่นะฮะคนเล่นเขาก็ชอบเล่นอยู่หลวงพ่อรวย นะครับฟังชื่อนี้ก็รวย นะครับหาหลวงพ่อสุดใส่องค์ก็รวยสุดๆรวยแหละครับนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะพระได้มาไม่เยอะวันนี้นะครับก็พอได้มาพูดมาคุยกัน นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับคลิปที่ผมได้พระมาไม่เยอะฮะผมได้พระใหม่มา3 องค์เอง นะครับแต่ก็อยากมาฮะอยากมาพูดมาคุยกันนะครับอยาก มาพบมาเจอกัน นะครับคลิปหน้าเราว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่นะครับ ขอตัวลาไปก่อน นะฮะ อย่างไรแล้วนะครับสุขภาพดีนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะฮะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ